สวัสดีครับเจมาตกกับไมแก้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันกับร้านค้าโมโคนะครับ ที่มี ท่าทางใหม่แก้วนะครับรอบนี้ก็มีท่าทางใหม่มาสองท่าเลยนะครับ ไม่ต้อง เขาเรียกว่าไม่ต้อง เลือกอันเดียวนะรอบที่แล้วมันจะเป็นให้เลือกอันเดียวใช่ไหมจากท่าใหม่สองท่าผมไม่เอาอยากได้สองท่าเลยวันนี้นะครับทีมงานเขาเลยแบบโอเคงั้นรอบนี้ก็มาให้สองท่าเลยนะน่าจะสองท่านะคุณคุณว่าอันหนึ่งยังไม่ปล่อย นะอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งยังไม่ปล่อยชัวร์ๆแต่อีกอันหนึ่งก็น่าจะยังไม่ปล่อยอืม มามาดูกันแล้วกันนะครับอย่างน้อยก็มีท่าใหม่ท่าหนึ่งอะชัวร์ๆแต่ว่าพี่ว่ามีสองท่านะครับอ่ากิจกรรมจะมาเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมไปจนถึงวันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับก็มีเวลาประมาณอาทิตย์นิดๆอะไรอย่างนี้นะครับมาจัดกันได้นะครับ ซึ่งร้านค้าโมโคก็อย่างที่รู้กันดีว่า ค่อนข้างถูกถ้าเทียบกับ ร้านอื่นนะครับ หมดตู้รอบนี้เนี่ยอยู่แค่พันกับสามสิบเพชรเท่านั้นนะครับก็หมุนรอบแรกก็คือห้าเพชรนะครับแล้วก็ยี่สิบห้าเพชรหกสิบห้าเพชรนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเพชรสองร้อยเก้าสิบห้าเพชรแล้วก็สี่ร้อยเก้าสิบห้าเพชรนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ก็คือ หนึ่งพันสามสิบเพชรเท่านั้นนะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ราคาไม่แพงเลยนะสำหรับร้านค้าโมโคความจริงพี่ชอบร้านค้าโมโคมากกว่าตู้สุ่มแปดทีอีกเพราะว่าน้องเลือกได้ตู้สุ่มแปดทีบางทีของใหม่มาแต่ว่าน้องไม่อยากได้เงี้ย สมมุติว่า ช่วงนี้อ่าไม่มีด้วย อ่าสมมติว่ามันเป็นของใหม่มาแต่น้องไม่อยากได้ของใหม่อ่ะน้องอยากได้ของเก่าอย่างเงี้ยมันก็เลือกไม่ได้ถูกปะแต่ว่าร้านค้าโมโคเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับก็คือเขาจะมีรางวัลหลักกับรางวัลรองให้น้องเลือกนะครับซึ่งก็บางทีก็จะมีของใหม่ผสมของเก่าหรืออาจจะเป็นของใหม่อย่างเดียวของเก่าอย่างเดียวอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าข้อดีของมันคือน้องเลือกได้นะและการสุ่มเนี่ยมันสุ่มแค่หกครั้งนะตู้สุ่มแปดทีเนี่ยมันสุ่มแปดครั้งใช่ไหมการันตีกินเกลืออะไรก็ว่าไปโมโคนี่ก็สุ่มหกครั้งการันตีกินเกลืออะไรก็ว่าไปนะการสุ่มมันน้อยกว่าสองครั้งนะครับก็ รู้สึกมันได้ง่ายขึ้นง่ายง่ายกว่าไม่รู้ตาม ความรู้สึกแต่ละคนแล้วกันแต่ว่า ราคารวมหมดตู้เนี่ย ถูกกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่ารอบนี้หมดตู้โมโคก็แค่พันสามสิบเพชรเท่านั้นนะแล้วก็เลือกอย่างที่บอกว่าข้อดีของมันคือเลือกรางวัลได้สมมติว่าท่าใหม่มาอย่างวันนี้มีท่ายิงให้เกลี้ยงมาเป็นท่าใหม่ น้องบอกไม่เอาไม่ชอบขอแบบท่าเก่าได้ป่ะพี่ เอ่อขอเป็นแบบ chromatic finish อะไรเงี้ยก็ก็ได้นะครับก็แล้วแต่ มันก็เลยเป็นเขาเรียกว่าทางเลือกที่มากขึ้นนะครับ นอกจากตัว รางวัลที่เป็นท่าใหม่ท่าเก่าเนี่ยมันก็จะมีรางวัลอื่นให้น้องเลือกนะอย่างเช่นแบบว่าตัว Evo Token กลางนะครับเอาไว้อัพปืนหรือว่าจะเป็นตัว Lucky Royale ก็มีให้เลือกนะแต่ว่าพี่ว่าก็เลือกท่าไปน่าจะคุ้มกว่านะครับ อันแรกนะครับท่า ระดับสีม่วงนะครับ อันนี้ มาไม่นานนี้ ไม่แน่ใจว่าเคยปล่อยไปหรือยังนะ น่าจะเคยปล่อยไปแล้ว แต่ว่าไม่นานนี้ไม่นานนี้ ชื่อท่าว่า แซมบ้า อ่า เป็นการเต้นแบบแซมบ้า นะ อันนี้จะเป็นรางวัลรองนะครับ รางวัลรองก็จะมีให้เลือกได้ก็คือมีท่าแซมบ้า มีท่าไปไม่ไปนะครับ มีอ่า โทเค็นนับปืน แล้วก็มีตั๋ว Lucky Royale นะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในท่าที่สามารถเลือกได้ นี่ชึบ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  จี ชึบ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 นะโอเค ส่วนอีกท่าหนึ่งอันนี้เป็นระดับสีฟ้าเลยนะครับ ชื่อเลยเลย ชื่อท่าว่าไปไม่ไป อ่าชึบชึบไปหรือไม่ไป เหมือนแบบก้าวเท้าจะไปแต่ไม่ไปดีกว่า เอ๊ะเพื่อนชวนไปกินชาบูขอบอกว่า อืม ขอคิดดูก่อนนะ อะไรแบบเนี้ย แต่จริงๆแล้วคือมึงจะไม่ไปมึงแค่บอกคิดดูก่อน ไปไม่ไปเอาไปเอาไม่ไปเอาไปเอาไม่ไปนะกวนตีนนะ อันนี้ก็อยู่ในรางวัลรองนะครับสำหรับคนที่อยากได้นะ ส่วนรางวัลหลักสองอันนะครับ ก็ ระดับสีทองทั้งคู่นะครับ ก็อันนี้ก็ยังมีอยู่นะ ใครอยากได้อยู่ใน Token Tower พร้อมกับชุดสวยๆ ขึ้นไปหาท่าหลักก่อนสองท่า ไอ้ถ้าไปไม่ไปพี่ว่านี่ยังไม่เคยมาขายนะ มั้งนะ คุณคุณว่ายังไม่เคยมา ถ้าเดี๋ยวนี้มันเยอะเกินจนแบบลืมหมดละ อะไรมาแล้วยังไม่มา อ่า ต่อมา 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 หาก่อน ยากอะ ยากอะ อันนึงอะหาไม่เจอ ชึบ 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 อยู่ไหนวะ ชึบ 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 เฮ้เฮ้เฮ้หาไม่เจอ ไหนอะ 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 เป็นท่าของ กิจกรรม หาไม่เจอขอ เปิดโพยแป๊บ เปิดโพยแป๊บ เอ่อ ถึงจะหาไม่เจอคิดดู งง อ๋อ แล้วแล้วแล้วเป็นท่ารถท่ารถท่ารถ ไหนวะ นี่ ท่านี้ โอ้โหหาตั้งนานนะครับท่านี้ก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่ค่อนข้างดังนะครับมีคนเอาไปใช้เยอะนะ ก็จะขับรถไปแล้วก็เยอะ นะครับสามารถเอาไปใช้ ในเกมได้นะคือมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นท่าที่แบบ ใช้ตอนเคลื่อนที่ได้นะครับ ก็คือมันจะมีไอคอนนี้อยู่ นะ น้องก็สามารถ กดใช้ท่าแล้วก็เดินได้หรือวิ่งได้ด้วยนะครับได้ทั้งเดินได้ทั้งวิ่งนะก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่เท่ศัตรูจะไม่เห็นนะครับนะแค่เรากับเพื่อนเราจะเห็นแบบนี้เพราะฉะนั้น ศัตรูก็จะเห็นเราวิ่งปกติแหละมันไม่มีผลกระทบกับการเล่นเกมนะครับไม่ต้องกลัวว่าแบบเอ้ยใช้ท่านี้แล้วจะเก่งขึ้นหรือจะกากลงหรือเปล่านะไม่เกี่ยวกันนะครับก็สามารถใช้ได้ปกติ ส่วนอีกท่าหนึ่งนะครับที่มีให้เลือกก็คือเป็นของใหม่นะครับอันนี้จะเป็นท่า นี่ยิงให้เกลี้ยงโคตรเท่ อืมอืมโย นะ ก็คือเราซัมมอนปืนมาก็ยิงยิงไปเรื่อย ยิงไปใส่ไป ปั๊บปั๊บปั๊บนะครับ นี่ อันนี้เป็นท่าใช้แล้วจบไปนะครับก็ใช้เสร็จมันก็จะจบแบบนี้นะครับ ท่านี้มันจะมีหลายแบบมากเลยนะครับอ่าถ้ามันมีไอคอนแบบนี้อยู่ นะครับอันนี้คือเป็นท่าที่เต้นทั้งกลุ่มได้ ถ้ามีไอคอนนี้คือเป็นท่าที่มาพร้อมกับเพลงนะครับ แล้วก็ จะมีตัวอย่างเช่น ท่า ท่านี้นะที่มีสองนิ้วอันนี้จะเป็นท่าหยุดก็คือมันจะค้างไว้ให้น้องถ่ายรูปต่อได้ก็คือค้างไว้ท่านี้เลย นะครับแล้วก็จะมีท่าเป็นท่าคู่ท่าคู่จะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือสามารถกดให้เพื่อนเข้ามาแบบใช้ท่าคู่ด้วยกันได้อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมีหลายแบบอันนี้เป็นท่าที่วิ่งได้นะอย่างอันเมื่อกี้ นี่ ประมาณนี้ก็สามารถดูได้ที่ไอคอนนะครับว่าถ้าแต่ละอันนี้มันมีความพิเศษอะไรยังไงนะครับจะได้ไม่เข้าใจผิดอย่าคิดว่ามันเป็นท่าธรรมดานะสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ไอ จี TikTok ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบายจ้า